ช่วงนี้จะเห็นว่าน้็มุ้งชอบถ่ายชุดว่ายน้ำมากมากเลยนะคะชอบกันไหมคะน้็มุ้งรู้สึกแฮปปีกก้มากเลยเพราะว่าหลายคนชมนะคะว่าสวยขึ้นตัวเล็กลงแล้วก็ดูมีความมั่นใจมากขึ้นจะบอกว่าน้็มุ้งมีเคล็ดลับค่ะเคล็ดลับก็คือนี่เลยฮันนี่คิวนะคะวิธีการทานของน้็กมุ้งก็คือทานทุกวันทานก่อนอาหารเช้ามือแรกของวันและเช้านี้นะคะอาหารในกองถ่ายของน้็กมุ้งก็คือปลาแซลมอนดองค่ะ กินกับสาหร่ายแล้วก็ผักสดแสนอร่อยนะคะแต่ก่อนกินลืมไม่ได้เลยคะ่ะฮันนี่คิวก่อนอาหารมื้อแรกของวันนะคะเอาล่ะนะั่เพึ่งอยากให้เพื่อนๆได้ลองกันนะคะเพื่อนเพื่อนดาราเขาก็ทานกันเยอะเลยค่ะใครที่อยากมั่นใจในรูปร่างของตัวเองมากขึ้นเลือกฮันนี่คิวรับรองไม่ผิดหวังนะคะนี่ค่ะอาหารมื้อแรกของวัน ลทานได้ปกติเลยนะคะนี่อร่อยมากเลยสังวันนี้ส่งรีทั่วประเทศนะคะอย่าช้านะคะเพราะของเคยหมดต้องรอนานเป็นเดือนแล้วค่ะสั่งก่อนปั่นก่อนค่ะ